นายกคะ บอกว่าเสนอว่าจะเอาตุ๊กตายางมาทำยางพารา
ตุ๊กตายาง ทำไม
ก็ตอนนี้เขาฮิตกันไง
เฮ้ย
ตุ๊กตาเทพ
ตุ๊กตุ๊กตาเทพเป็นตุ๊กตายางถ้าตรงนี้เธอจะใช้เหรอตุ๊กตายาง เฮ้ยนี่
ตุ๊กตาเทพ
เฮ้ยนี่ไม่รู้จัก
ตุ๊กตาเทพค่ะ
ฉันก็งง
ตุ๊กตายางมันมีแล้ว
ฉันก็งงว่าจะทำตุ๊กตายางเธอใช้เหรอ
ไปแข่งกับญี่ปุ่น
ถ้าไม่รู้จักตุ๊กตาเทพแต่รู้จักตุ๊กตายางเฮ้ยว่าเดี๋ยวจะ ไอ้นี่ก็ไปมันไม่ได้หรอกก็มันอยู่ที่สังคมนะสังคมว่าเออทำแล้วมันเกิดประโยชน์ไหมล่ะมันจริงหรือเปล่า มันได้จริงไหมก็เป็นความเชื่อนะ วันหน้าเดี๋ยวก็ดูสิมันจะยั่งยืนเปล่าผมไม่รู้ไงแต่ก็ ผมว่าบางทีมันก็ ความเชื่อไง
มันทำให้คิดไหมคะว่าตอนนี้คนไทยกำลังขาด
ผมไม่คิดอ่ะมันขาดเยอะแยะ ขาดกับเกินอ่ะสองอย่าง ไอ้ขาดในสิ่งที่มันไม่ควรจะขาดไอ้เกินสิ่งที่ไม่ควรจะเกินมันก็ยุ่งอยู่แบบนี้แหละนะ
เห็นเขามีโปรโมชั่นมีแบบ
ก็เธอไปซื้อมาดิไปซื้อมาที่
ไม่มีตังค์ค่ะ
ไม่มีตังค์ก็นี่ไงนี่ไงมันต้องใช้เงินอย่างพอเพียง นะมีมากใช้มากถ้ามีน้อยก็จะไปซื้อ มีน้อยก็ใช้ซื้อตุ๊กตาตัวเล็กก่อน
ไม่คิดแล้วที่จะ สนับสนุนเสริมให้เอายางพารามาทำ
เอ้ยผมต้องผมมันไม่ใช่ไม่ใช่หัวข้อกิจกรรมหลักของรัฐนะ ไปทำผมผลิตอันนี้เป็นเรื่องของ เป็นเรื่องของภาคอุตสาหกรรมภาคการผลิตของที่บริษัทเพราะผมเอาไปทำถนนทำอะไรพวกนี้มากกว่า ไอ้นี่มันก็เรื่องเขา เขามีกลไกปกติเขาอยู่แล้ว
ตกลงเรื่องยางนี้ได้ข้อสรุป
ไม่เลี้ยง
ว่าเอาเงินจากไหน
ไม่เลี้ยง
ท่านนายกว่าเรื่องยางตกลงได้ข้อสรุปหรือยังครับว่าจะเอาเงินจากส่วนไหนไปช่วย
อันนั้นมีแล้วกันนะ
เอาก็เห็นมีปัญหาอยู่ครับ